กลยุทธ์สู้ครึ่งถอยครึ่ง สิ่งสำคัญที่จะทำให้นักเทรดอยู่รอด กลยุทธ์การสู้ครึ่งถอยครึ่งนั้นนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่นักลงทุนหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดนะครับการหาจังหวะจะโคนทางหนีทีไล่นะครับรวมไปถึงการลดความเสี่ยงนั้นนะครับกลยุทธ์นี้นะครับมีประโยชน์มหาศาลนะครับสิ่งแรกนะครับกรณีถ้าคุณออกออเดอร์เข้าไปนะครับอย่างเช่น คุณถือ position long ไว้ตรงนี้นะครับและเพื่อมันขึ้นมาถึงจุด take profit แล้วถ้าคุณพอใจตรงนี้นะครับคุณก็สามารถปิดกำไรได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าออเดอร์นี้มันยังจะไปต่อได้นะครับคุณอยากจะถือต่อหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยนะครับหรือว่า MetaTrader เนี่ยนะครับทุกครั้งนะครับที่เวลาคุณส่งคำสั่งซื้อขายไปแล้ว อย่างเช่น คุณส่งคำสั่งซื้อขายที่ขนาด หนึ่ง สัญญาหรือว่า หนึ่งหลอตนะครับและเมื่อราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปถึงจุดที่คุณต้องการแล้วนั่นก็คือ take profit ที่หนึ่งนะครับแต่คุณประเมินว่าอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปได้ถึงจุดกำไรที่สอง take profit ที่ สอง แต่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อคุณเลือกที่จะ close order นะครับในโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยนะครับมันก็จะมีให้แบ่งเป็น lot size นะครับคือถ้าคุณกด close order ไปเลยเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าคุณเปิด หนึ่ง ขนาดสัญญานะครับมันก็จะปิดทั้งออเดอร์คุณ แต่ถ้าคุณสังเกตนิดนึงนะครับโดยเฉพาะใครที่ใช้มือถือหรือแท็บเล็ตนะครับก่อนที่จะปิดออเดอร์นะครับด้านบนของ เอ็ม ที โฟร์ นั้นมันจะมีขนาด lot size อยู่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าคุณส่งคำสั่งซื้อขายไปที่จำนวนหนึ่งล็อตนะครับและคิดว่าออเดอร์นี้จะไปต่อได้นะครับคุณสามารถแบ่งปิดกำไรที่ ศูนย์จุดห้า ล็อตนะครับแล้วก็ปล่อยให้อีก ศูนย์จุดห้า ล็อตนะครับมัน run กำไรต่อนะครับโดยที่เมื่อถึงเป้า take profit แรกแล้วนะครับคุณป้องกันความเสี่ยงนะครับโดยการที่ลาก stop loss นะครับเข้ามาวางกันหน้าไม้ไว้ เท่านี้แหละครับก็จะเป็นการปิดประตูการขาดทุนนะครับกลยุทธ์ง่ายๆเนี่ยนะครับคือสิ่งสำคัญนะครับที่ทำให้นักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยนะครับอยู่รอดในตลาดได้แบบยั่งยืนนะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการลงทุนในตลาด CFD นั้นนะครับมันคือ high risk high return นะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราลดความเสี่ยงตรงนี้ลงได้นะครับด้วยกลยุทธ์สู้ครึ่งถอยครึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็น low risk high return นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ใฝ่ฝันจะเป็น full time trader นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ยากอีกต่อไป และนี่คือทั้งหมดของเนื้อหาสั้นๆ ที่สำคัญใน episode นี้นะครับ episode หน้านะครับเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับอย่าลืมนะครับเช่นเคยติดตามทุกๆช่องทางของทาง VT Market ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ